เคยได้ยินเสียงล่ำลือเป็นล่ำเป็นสันครับว่าชาวอ่างศิลานี่เขามีฝีมือสกัดหินให้เป็นรูปต่างๆ ทั้งช้างม้าวัวควาย เจ้าแม่กวนอิม และมังกรครับ ไม่แปลกใจเลยครับว่าที่นี่เขาสกัดหินให้เป็นรูปมังกรได้ด้วย ก็บรรพบุรุษของชาวอ่างศิลานี่เป็นชาวจีนแต้จิ๋วอพยพมาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละครับ พอมาตั้งหลักปักฐานได้ก็เอาความรู้และก็ความสามารถที่มีอยู่ เก็บเศษหินมาแกะสลักให้เป็นข้าวของเครื่องใช้และของตกแต่ง เช่นครกหิน โม่สำหรับบดแป้งบดมัน เป็นข้าวของใช้ในครัวเรือนครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านที่นี่เขายังคงยึดอาชีพเดิม เป็นชาวประมง ออกเรือหาปลากลางทะเล บ้างก็แกะสลักหินเป็นครกเป็นสาก เพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่ หอยนางรมบ้าง ในบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่าตำนานอ่างศิลามีพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเลือกอ่างหินหรือว่าอ่างศิลาในปัจจุบันเป็นที่ประทับตากอากาศริมทะเลด้วยนะครับ สัปดาห์นี้น้ำมือคนไทยพาคุณล่องภาคตะวันออกของประเทศ ไปดูของดีภูมิปัญญาชุมชน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชาวตำบลอ่างศิลา จังหวัดชลบุรีกันครับ เคยอ่านประวัติคร่าวๆของที่นี่ครับ ภูมิประเทศของอ่างศิลานี้ประกอบด้วยหินอัด เป็นหินประเภทแกรนิตและหินทราย แทรกตัวขึ้นมาระหว่างหินชั้น ส่วนมากก็จะอยู่ตามเขาติดกับฝั่งทะเลครับ ก็เลยเป็นที่มาของครกหินอ่างศิลา ที่เราจะพาตาสองคู่ไปดูกันครับ ห่างจากตัวเมืองชลบุรีมาเพียง 5 กิโลเมตร ก็มาถึงอ่างศิลาแล้วล่ะครับ ตลอดเส้นถนนมิตรสัมพันธ์ เป็นสัญลักษณ์เย้ยสายตาแขกไปไทยมาทันทีครับว่า ที่เนี่ยฉันคือเมืองหินของจริงนะ มองดูทั้งสองฝั่งข้างทางนี้ก็จะเห็นว่ามีช้างม้าหมาแมว เสือสิงห์สัตว์ทุกประเภทที่มายืนคอยต้อนรับเราครับ แต่สัตว์เหล่านั้นไม่ใช่ของจริงนะครับ แต่เป็นหินแกรนิตที่เป็นฝีมือชาวอ่างศิลา ที่แกะสลักได้อย่างงดงามแทบไม่อยากลดละสายตาหนีจากงานแกะสลักหินพวกนั้น วางขายเป็นแนวทอดยาวตามถนนครับ มาถึงอ่างศิลาทั้งทีจะไม่พาไปดูหินอ่างศิลาก็คงจะเสียเที่ยวแย่ จุดที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ก็คือพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราช ก่อนจะเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ สิ่งแรกที่ต้องเจอเลยก็คือตึกสีแดง2ชั้น ตั้งสง่าอยู่ท่ามกลางหินที่รายล้อมไปด้วยโขดหินน้อยใหญ่ ลักษณะที่ออกแบบละม้ายคล้ายคลึงกับบ้านกงสุลอังกฤษและโปรตุเกส ว่ากันว่าตึกนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งสร้างตึกนี้เพื่อเป็นที่รับรองแขกต่างประเทศ ช่างก็เลยออกแบบอาศัยสถานแห่งนี้ให้เป็นแบบแนวตะวันตกไปซะเลย เพื่อหวังว่าจะให้ถูกอกถูกใจชาวต่างประเทศที่มาใช้ตึกนี้พักผ่อนริมทะเลครับ ถัดไปอีกฝั่งหนึ่งของโขดหินก็จะเห็นเป็นตึกสีขาวที่มองผ่านใบไม้ที่เขียวชอุ่มไป ก็คงจะเห็นหลังคาแวบๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง ก็เลยลืมเรื่องหินไปก่อน ว่าแล้วก็เดินข้ามโขดหินที่ขลุกขลักตรงไปที่ตึกขาวกันดีกว่าครับ คุยเมาส์มอยกับเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์สักพักก็พอจะรู้ครับว่าตึกสีขาวเป็นพระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สร้างก่อนตึกแดงเสียอีกรูปทรงผสมผสานสถาปัตยกรรมระหว่างไทย จีน และตะวันตก เป็นการก่ออิฐถือปูน2ชั้นเหมือนกัน ระเบียงหันออกไปทางทะเลรับลมเย็นๆ อยากจะบอกว่าตึกนี้ฝีมือช่างไทยเราล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ช่างตะวันตกแต่อย่างใด ในปี 2402 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งให้ขุนนางชั้นสูงไปดูงานการปกครอง ทำนุบำรุงประเทศที่สิงคโปร์และปีนังก็เลยนำรูปแบบมาผสมผสานกัน จนอาคารนี้มีลักษณะอิทธิพลแบบเมืองขึ้นครับ ทั้งสองตึกนี้มีชื่อใหม่โดยพระศรีพัชรินทา บรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้ง ในระหว่างที่ทรงสำเร็จราชการแทน แล้วพระราชทานนามตึกหลังใหม่ว่าตึกมหาราช และหลังเล็กหรือตึกแดงให้เป็นตึกราชินี ขึ้นไปยืนนอกระเบียงสูดอากาศบริสุทธิ์ในพิพิธภัณฑ์จนชุ่มปอด ลองนึกย้อนไปอดีตที่สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่พักตากอากาศรับลม คงจะเหมือนสวรรค์ของการพักผ่อนจริงๆนะครับ มัวแต่คลุกเคล้าปรุงแต่งอารมณ์ให้กระเจิดกระเจิง จนลืมเรื่องหินไปเลยครับ
โขดหินขนาดใหญ่ระหว่างตึกมหาราช แล้วก็ตึกราชินีนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำเรียกว่าบ่อเจ้า ซึ่งสร้างโดยเจ้าจอมดารารัศมีในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงพระมีกระแสรับสั่งให้สร้างบ่อแห่งนี้กักเก็บน้ำในหน้าฝนเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งครับ และปัจจุบันนี้บ่อแห่งนี้ก็จะมีให้เห็นอยู่นะครับ
จากที่เดินลัดเลาะตามเนินหินเขา ก็พอจะเห็นบ่อน้ำที่อยู่ข้างๆตึกราชินี ในสมัยก่อนชาวบ้านเขาก็อาศัยบ่อน้ำแห่งนี้แหละครับ ในการดำรงชีวิต ชาวประมงที่เดินเรือผ่านไปผ่านมา ก็อาศัยบ่อน้ำฝนในอ่างศิลาใช้ดื่มกระหายคลายร้อน ข้างบนสุดของเนินหินอ่อนในอ่างศิลา จะมีร่องรอยคล้ายๆรอยเท้าขนาดใหญ่ มีความเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า บางก็ว่าเป็นรอยเท้าของพรานบุญ จนทุกวันนี้ก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวที่แวะมาเยี่ยมเยือน เดินจนทั่วพิพิธภัณฑ์ดูเนินหินโขดหินชมวิวทะเล มองออกไปก็จะเห็นศาลเจ้าแม่หินเขา ที่ชาวบ้านและชาวประมงเขานับถือกันมาก มาขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินเรือออกทะเล ความเป็นมาที่มาที่ไปของศาลเจ้าแม่หินเขา ยาวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ไว้โอกาสหน้าถ้าได้มาอีกจะมาเจาะลึกและเล่าให้ฟังครับ จะว่าไปก็น่าเสียดายนะครับ ที่อ่างหินศิลาแท้ๆมีเหลือให้เห็นแค่ในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นแหละครับ ที่เคยมีก็ถูกถมไปหมดละ ชาวบ้านเขาก็เลยเอาครกหินอ่างศิลาแท้ๆมามอบให้กับพิพิธภัณฑ์ เอาไว้ให้คนรุ่นหลัง พอได้เห็นได้สัมผัสกันบ้าง ดีกว่าจะให้สูญหายไปเพราะกาลเวลา ครกหินอุปกรณ์ในการสกัดหินและข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อน ถูกพามาให้เป็นนายแบบนางแบบในตึกมหาราชและตึกราชินีครับ แต่ตอนนี้ที่เราไปตึกราชินีเขาปิดปรับปรุงอยู่ครับ ก็เลยอดเข้าไปดูเลย แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ตึกมหาราชก็มีจัดวางข้าวของพวกนี้ให้เห็นครับ อยู่ตรงชั้นหนึ่งของอาคาร เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์เขาก็ใจดีนะครับ พาเราเดินขึ้นเดินลงภายในตึกทั้งชั้นล่างและชั้นบนจนทั่วเลย ชี้ไม้ชี้มือพร้อมพูดเรื่องหินอ่างศิลาให้เราฟังด้วย เขาบอกว่าหินอ่างศิลาเป็นลักษณะมีสีเหลือง ด้านในขาวเนียน เป็นหินทรายที่อัดตัวกันแน่น มีประกายเพชรผสมอยู่ หากลองมองดีๆ เมื่อหินกระทบกับแสงแดด ก็จะทำให้เห็นประกายแวววับของกากเพชรจริงๆด้วยแหละครับ ความแข็งแรงยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นหนึ่งอยู่แล้ว รู้อย่างนี้แล้วก็ยิ่งสงสัยครับว่าครกหิน หินที่แกะสลักเป็นรูปต่างๆ วางขายเกลื่อนตามท้องถนนไม่ใช่หินของอ่างศิลาหรอ ก็ได้เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์นี่แหละครับ ช่วยเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วหินที่ชาวบ้านนำมาทำเป็นครกจำหน่ายนั้นนำมาจากที่อื่น และจากที่เคยทำด้วยมือ ใช้อุปกรณ์แบบสมัยก่อน สกัดหินแทบไม่เหลือ ส่วนใหญ่และอุตสาหกรรมเครื่องจักรได้มาแทนฝีมือชาวบ้าน แน่นอนว่าเร็วกว่า สกัดได้ทีละมากๆยังโชคดีนะครับ ที่ในท้องถิ่นยังมีคนที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาการสกัดหินแบบชาวบ้านเอาไว้อยู่ คุณขจรรุ่งเรืองศิลาทิพย์ประธานกลุ่มผู้ประกอบการครกหินอ่างศิลาหนึ่งในผู้ประกอบการครกหินที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาการสกัดหินแบบดั้งเดิมไว้อยู่ จนครกหินอ่างศิลาได้เป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์คัดสรรระดับ5ดาวของประเทศและได้รับรางวัลสินค้าดีเด่นของจังหวัดชลบุรีเมื่อปี 2549 มาแล้วครับ พอสองเท้าเหยียบถึงพื้นในโรงงานสกัดหินของคุณขจรไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าหินที่กองระเนระนาดอยู่นี้ถูกสกัดโดยฝีมือชาวบ้านมาอย่างโชคโชนแน่นอน คุณขจรชี้ให้ดูหินสีเหลืองที่กองอยู่ตรงหน้าพร้อมกับหยิบมันขึ้นมาให้ดูและก็สาธยายจุดเด่นจุดดีของหินอ่างศิลาให้ฟังจนลึกถึงแก่นเนื้อสันในของหินประเภทนี้ครับ
สถานที่แห่งนี้จะเรียกว่าเป็นโรงงานก็ได้นะครับ เพราะว่ามีขนาดใหญ่เหมือนกับโรงงาน แต่ว่าเป็นโรงงานที่เป็นโรงงานภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เพราะว่าเครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตครกหินนั้นยังต้องพึ่งแล้วก็พึ่งพาอุปกรณ์ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่นะครับ อย่างเช่นวงเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเขาว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง กว่าจะได้มาครกใบใบหนึ่งครับ อยากทราบขั้นตอนการทำครกอะครับ ว่ามีขั้นตอนการทำเริ่มต้นเนี่ยยังไงบ้าง
เริ่มต้นนะครับ ก็ต้องเอาไอ้ก้อนหินเนี่ยนะฮะทำเป็นทรงแบบนี้ก่อน
ครับ
นะฮะอันนี้มาจากที่เหมือง คือจังหวัดตาก
ก็คือไม่ได้มาจากที่นี่ใช่ไหม
นะฮะตอนนี้ที่นี่หินที่นี่มันเริ่มน้อยแล้วนะฮะเราก็จะจังหวัดอื่นแต่เป็นหินประเภทเดียวกันคือหินแกรนิต
ครับ
นะฮะแล้วก็มาทำ ขั้นตอนแรกก็จะทำหน้าเรียบๆอย่างนี้เห็นไหมฮะทำหน้าเรียบก่อน นะแล้วก็ให้มันเสมอเพื่อจะทำ
เพราะว่าอะไรอะครับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยหน้าเรียบนี้นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าเรียบแล้วก็จะเอาไอ้วงเวียนเนี่ย มาวง วงเวียนเนี่ยเขาจะวงให้กลมเพื่อจะวงกลมเพื่อจะได้ขนาดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
วงให้กลมแล้วก็สกัดขนาด เพื่อจะ เป็นหลุมลงไปแล้วก็ขนาดใหญ่แค่ไหนจะกี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะได้กลมนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะขุดหลุมในนะครับ พอขุดหลุมในเสร็จแล้วพอขั้นตอนถ้าขุดหลุมในเสร็จเนี่ยเขาก็จะทำข้างนอกละ พอข้างนอกสกัดเสร็จอะไรเสร็จก็จะเป็นรูปลักษณะไหนที่เสร็จแล้วมีมั้งไหม ใกล้เคียง อันนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะ สกัดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะจนเป็นทรงครกนะครับลักษณะนี้ แต่
แล้วท้ายนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมาต่อใช่ไหมครับ
ไม่มีเป็นชิ้นเดียวเป็นงานชิ้นเดียว
เป็นหินก้อนเดียวเลย
เป็นหินก้อนเดียวฮะ เนี่ยก็จะพอเสร็จแล้วลักษณะก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยส่วนมากแค่นี้
แล้วอุปกรณ์ใช้ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ก็คือหนึ่งก็คือ เครื่อง นะฮะ
อันนี้เครื่องเจีย
แล้ว เครื่องเจีย
ครับ
แล้วก็สำคัญก็คือใบเพชร ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของเพชรสังเคราะห์นะฮะเนี่ยพวกนี้จะคม
ครับ
มันก็จะตัดนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็จะมีค้อนปอนนะฮะ แล้วก็จะมีตัวเหล็กสกัดนะฮะอันนี้หัวก็เป็นหัวคาร์ไบต์นะครับสำหรับอันนี้เป็นแบนๆที่แบบปั๊มให้มันสกัดออกเยอะ
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีอย่าง เหล็กแหลมนะฮะก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันว่าเป็นเหล็ก หัวคาร์ไบต์เชื่อมต่อด้วยทองเหลืองอันนี้คาร์ไบต์หัวนี่เป็นเหล็กกล้านะฮะมันก็จะแข็ง
อ๋อมันจะแข็ง
นะฮะจะแข็งก็เป็นเหล็กสกัด ฮะก็มีอยู่แค่นี้นะฮะส่วนมากนะครับ
ปกติใช้นานปะครับในเวลาทำใบใบหนึ่งครกใบหนึ่ง
ก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของคนก็ถ้าคนเขาเก่งๆแล้วเขาก็ทำเร็ว
ครับ
ถ้าคนเพิ่งหัดนี่ ใบหนึ่งก็ยังไม่เสร็จเลยต่อวัน
อืม
แต่ถ้าคนเก่งๆแล้ววันนึงก็ได้2 ใบ 3 ใบ 4 ใบแล้วแต่
ครับเฉลี่ยแล้วประมาณ
คน
คือเอาง่ายๆเลยว่าประมาณกี่วันนะครับเสร็จใบหนึ่ง
อ๋อไอ้ใบหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเขาเสร็จอยู่แล้ว
เสร็จอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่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 ตอนนี้ก็อยู่ที่ถ้าคนเก่งๆเขาก็ได้2 ใบ 3 ใบ 4 ใบก็อาจจะได้นะฮะมันอยู่ที่ความ
อ๋อ
สามารถละอันเนี้ยนะฮะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นแล้วเขาก็ทำได้เร็วละเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ช่วยได้นะฮะ
ครับผม แล้วอย่างชาวบ้านที่มาทำเนี่ยมาจากที่นี่เองหรือเปล่าครับ
อ๋อส่วนมากก็อยู่อีสานนะฮะแถวนี้ไม่มีเลย
ไปเขาไปไหนหมดทำของเขาเอง
ครับ ไม่อ่างศิลาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปเขาก็ไปทำค้าขายไปลงทะเลมั่ง
อ๋อ
แม้กระทั่งลงทะเลยังกลายเป็นคนต่างด้าวไปแล้วไม่มีคนไทยแล้ว
อืม
คนไทยหายหมด
ครับ หลังจากที่พอเป็นรูปอ่ะพอเป็นรูปครกอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องทำไงต่อวะครับ
ครับ ก็จะไปเจียให้มันขัดเรียบแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรแล้วคือขัดข้างในให้มันเรียบๆแล้วก็ไปขั้นตอนทาน้ำมันเงาให้มันสวยงามเพื่อส่งขายนะฮะแค่นั้น
ครับ อืม ไม่ต้องวาดต้องวาดลายอะไรป่ะครับต้องแล้ว
วาดลายนี่มันอยู่ที่บางคนก็อยากจะวาดให้มันสวยงาม นั่นคือพวกค้าปลีกเขาไปวาดพวกคนที่ทางร้านนะฮะพวกค้าปลีกนะฮะเขาก็ไปวาดสวยงามขึ้นอะไรเป็นจุดเด่นขึ้น
ครับ อืม ครับ
ลูกค้าก็บางคนก็ชอบว่ามันได้สวยๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่ส่วนมากถ้าเราส่งต่างประเทศหรืออะไรแค่ว่าให้มันเทาเรียบให้เรียบร้อยอะไรพวกนี้แค่นั้นเองที่ส่งต่างประเทศ
ครับผม
นะฮะ
อืม ก็อย่างตัวนี้หินเนี่ยคือมันต้องใช้เครื่องแค่เครื่องนี้ตัดเองเหรอครับหรือว่าต้องใช้เครื่องอะไรใหญ่ๆตัดไหมเพราะว่าเห็นมันเป็นหินก้อนใหญ่มาก
อันนั้นจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนแรกๆคือใช้หินใช้เครื่องใหญ่อะ ตัดเพื่อให้มันเป็นแผ่นเป็นก้อน
เป็นก้อนอย่างนี้
ใช่เป็นเรียบๆอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยนะฮะ มันจะ
อืม
มันคนละขั้นตอนกัน
คนละขั้นตอนอันนี้ก็คือแค่มีหน้าที่แค่เจาะเจาะเจาะครับ
ใช่ใช่แค่ทำให้เป็นรูป
ครับ
นะฮะอันนี้ทำ
มันแตกต่างกันปะครับระหว่างเครื่องจักรกับมือทำ
เครื่องจักรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นงานกลึง
อืม
งานกลึงงานเจียงานอะไรเหมือนกับ จะเป็นงาน ใช้เครื่องเนี่ย มันใช้ตัดกับใช้เจียซะมากกว่า
ครับ
มันจะไม่มีงานสกัด คนก็แค่ยกขึ้นไปแล้วก็เจียแล้วก็กลึงอะไรพวกนี้แค่นั้นเองนะฮะไอ้พวกนี้แต่นี่คืองาน
อืม
handmade ก็คือสกัดเอาอย่างเดียว
ครับ
นะมันก็มีเครื่องจักรมาช่วยแต่ยังไงก็ต้องใช้กำลัง คน
คนเจาะไม่ได้เอาเครื่องจักรมาเจาะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่มันช่วยได้ไม่หมดเครื่องจักรนะ
อย่างนี้ก็ยังเห็นอยู่ยังแบบเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้
ใช่ใช่อย่างพวกฉากพวกอะไรก็ทำกันเองอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
มันก็ไม่มีส่วนมากไอ้เหล็กเกลืออะไรพวกนี้เราก็ทำขึ้นมากันเองโดยที่ว่าท้องตลาดไม่มีขาย
แล้วที่ทำนี่ต้องเรียน <laughs> ต้องเรียนรู้กี่วันครับเนี่ย
คือถ้าคน เก่งๆฉลาดฉลาดก็ประมาณไม่เกินเดือนก็เป็นละ ฮะแต่คนที่ว่าอันนี้นะฮะ
อ๋อ มันต้องขึ้นอยู่กับฝีมือเลยอะนะ
ก็มีบ้างมีส่วนนะฮะ
ครับ แล้วจังกะประมาณเอามันจะพอดีได้ยังไงอ่ะมัน
ก็คือความชำนาญซะมากกว่าว่าไอ้ขนาดนี้ทำ
เออ
วงเวียนวงแค่นี้นะฮะความหนาควรจะเป็นเท่านี้ก็คือ
ครับ
ความชำนาญแล้วก็หัดกันมานะฮะไม่ใช่ว่าจะ
อืม เหมือนลองผิดลองถูก
มันก็ไม่ใช่เราเขาก็สืบทอดกันมานะคนมาหัดใหม่ก็มาดูคนเก่าว่าทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็ตามกันไป
อ๋อจริงๆก็ทำมานาน
ทำมานานแล้วทำมาทำ
อาชีพเขาก็ทำมานานอยู่แล้วอะนะ
คนที่ทำมาเป็นโอ้ยหลายสิบปีแล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าไอ้เครื่องมือมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาสมัยก่อนไม่มีใบเพชร
อืม
เดี๋ยวนี้มีสมัยก่อนมีแต่ สกัดอะไรเงี้ยนะฮะแค่นั้นเอง
แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนที่ใจโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ครับเครื่องมือสกัดหรืออะไรพวกนี้เองนะฮะมันไม่ใช่ว่า
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนี้ไม่มี เครื่องไฟฟ้าอะไรพวกนี้เยอะก็จะเป็นงานเดี๋ยวพอนี่ก็เอาเหล็กไปเผาไฟทุบให้แหลมๆแล้วมาสกัด
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีงานมีพวกไอ้เหล็กคาร์ไบมีการต่อมีเพชรอะไรอย่างเงี้ยช่วยเยอะๆใช่ใช่นะครับผม
อืมก็เอามาประยุกต์ใส่กัน ใช่ไหมครับเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้น
ครับใช่
แล้วก็สะดวกขึ้น
ใช่ใช่
เออหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเอาไปลงอะไรต่อนะฮะ
ก็ไปเจียให้มันเรียบแค่นั้นเอง
เรียกแล้วก็ต้องลงน้ำมัน
ก็ลงน้ำมันเพื่อไอ้น้ำมันเนี่ยลงก็ได้ไม่ลงก็ได้น้ำมันก็คือพวกน้ำมันวานิชเงาทาให้มันสวยงามขึ้น
ต้องลงยังไงครับตรงที่โรงงาน
ก็ทาน้ำมันทาก็จะอยู่ด้านหน้าเขาก็จะทาให้มันสวยอะไรพวกนี้นะฮะแค่นั้น
อืมคือตรงนี้เป็นแค่จุดที่
ก็สกัดฮะใช่ใช่ใช่
สกัดอย่างเดียว ยังไม่ถึงพอเอาสกัดตรงนี้เสร็จปุ๊บค่อยไปที่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับก็ไปเพื่อทำน้ำมันทาน้ำมัน
เพื่อทำน้ำมันลงน้ำมันครับ
ทาน้ำมันธรรมดา
ราคาแล้วเรื่องราคานี่ยังไงครับ
ราคาก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่รูปทรง
ราคา
ขนาดธรรมดารูปขนาดธรรมดาก็ประมาณ200-300 บาทนะฮะขนาดรูปทรงที่สวยๆขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปเงี้ยก็แพงขึ้นไป
คือเอาง่ายๆเลยสตาร์ทก็ประมาณ300
ไม่ถึงครับก็100 กว่าบาทก็มีลูกเป็นน้อยๆนะฮะ
ครับ
100 กว่า200 กว่า 300
บางทีเป็นของชำร่วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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 บางทีก็500-600 พันนี่ก็มีแล้วแต่รูปทรงอ่ะว่างั้นแต่แล้วแต่งานนะฮะ
ครับผม ครับ
นะ
แล้วความทนทานของเนี่ยมัน
อันนี้หินแกรนิตทนแน่นอนลูกนึงนี่เขาใช้กันเป็นสิบสิบปีแหละตามนะฮะ
หินแกรนิต
นอกจากสากเนี่ยจะสำคัญว่าชอบตกหัก
เอ้า
แต่ส่วนมากก็ครกนี่จะไม่เป็นไร
เออสากก็ใช้สากของก็ใช้เครื่องเนี้ยฮะเจียเหรอครับ
ลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันนะ
อ๋อเจียแค่เจียเป็นรูปให้มันเป็นรูปสาก
ครับ ครับผมใช่ นะฮะ
อุปกรณ์มันก็มีไม่กี่อย่าง
เหมือนกันก็คือมีเหล็ก ใบเพชร
ใบตะไบ ที่เจียใช่ไหมครับเครื่องเจียอ่ะ
เจียฮะเครื่องเจียแล้วก็ใบเพชรนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเหล็กสกัดมีค้อนอะไรไม่แค่นี้แหละฮะส่วนมาก
อืม
นะไม่เยอะ
กว่าจะได้ครกมาใบหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้ทั้งความชำนาญ เวลา และความประนีประนอมเพื่อให้ครกนั้นออกมาดูประณีต ตรึงตราตรึงใจกับผู้พบเห็นครับ
อันนี้เป็นในส่วนของการลงสีใช่ไหมครับ
ลงน้ำมันเงาให้มันสวยงาม
ลงน้ำมัน ครับ
นะฮะแค่นั้นขั้นตอนสุดท้ายละพอเสร็จแล้วเราก็ส่งขายได้อะไรได้นะฮะ
โอ้
ส่วนคนจะไปทำลวดลงลวดลายก็แล้วแต่ตามร้านขายปลีกแล้วล่ะว่า
ทางเรามันยังไม่คิดจะทำตรงนั้น็
ก ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ มัน
เพราะอะไรอะครับ
ก็คือไอ้ตรงนั้นมัน
ลูกค้าไม่ค่อยสนใจเหรอ
ก็มีแต่ส่วนน้อยนะฮะมันเสียเวลากับแรงงานด้วย เพราะพวกนี้เราทาแล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งได้แล้วมันก็ไม่มีอะไร นะฮะ
ข้างในก็ต้องทาด้วย
ไม่ต้องฮะข้างในเราจะทำเอาข้างในนี่เราใช้งานเกี่ยวกับน้ำพริกเพราะน้ำมันเนี่ยมันอาจจะเป็นสารเคมีที่ว่าไม่มันอันตรายก็ได้
เพราะ ว่าอะไรครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งมันจะลื่นใช่ไหมครับ
ใช่เราก็
ต้องให้มันสากๆหน่อย
ถ้าเราทำเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองภายนอกนะครับ
อืม
แค่นั้นนะครับ
และเอกลักษณ์ของครกที่เนี่ยคืออะไร
เอกลักษณ์ของครกที่นี่ก็คือหลักๆคือต้องทำด้วยหินแกรนิต เนื้อแข็งนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีหูแต่ตอนหลังก็หูไม่ค่อยมีแล้วเพราะบางทีถ้าใช้คนทำก็จะมีไอ้หูตรงๆมาเห็นไหม
อืม
ตอนหลังๆก็ใช้เครื่องช่วยๆบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อ๋อจะต้องมีหูใช่ไหมครับ
ไอ้หูเหอะ เอกลักษณ์หลักมันก็มีหู
มีหู
ครับ
หูเล็กๆคือไม่เชิงหูหิ้วใช่ไหม
ใช่เพื่อสำหรับแค่จับให้มันแลอย่าให้ลื่นหลุดมือแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะส่วนมากแค่นี้นะฮะ
ครับ
ครับโอเคก็แค่นี้เอง
อ๋อโอ้ยสีเปลี่ยนเลยนะครับ
ฮะก็สวยงามขึ้นนะครับ
สีนี้มันจะอยู่นานๆปะ
นานนานจนกว่าจะแตกแล้วครับ
โอ
นะครับ
้
นะฮะก็เรียบร้อยแค่นี้เอง
โอเค
ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ แต่ถ้าพูดถึงความแตกต่างระหว่างครกทั่วไปกับครกหินอ่างศิลานะครับ ก็เป็นเรื่องของคุณภาพ และก็ความคงทน เพราะว่าครกหินอ่างศิลานี้เขาก็จะมีการสกัดจากหินแท้ๆไม่ได้มีสิ่งวัตถุดิบอื่นมาเจือปนนะครับ บางทีครกทั่วไปเนี่ยอาจจะมีปูนมีซีเมนต์มาผสมบ้างกับหินนะทำให้อายุการใช้งานหรือว่าคุณภาพของการใช้งานเนี่ยน้อยลงและที่สำคัญมันเป็นคุณค่าทางจิตใจครับ เพราะว่าครกที่ชาวบ้านสกัดเองเนี่ยกว่าจะสกัดได้มาแต่ละใบนะครับ มันก็จะนานหน่อยนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าครกที่เขาผลิตจากโรงงานเนี่ยมันก็จะผสมหลายตัว จริงๆแล้วครกที่เนี่ยมีผลิตที่โรงงานเหมือนกันที่เป็นครกหินแกรนิตแท้ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ คุณค่าทางจิตใจ สำคัญกว่ามาก
ก่อนจะจากลากันคุณขจรยังใจดีครับ แนะนำว่าถ้าอยากได้อาหารทะเลสดๆ ราคาไม่แพงมาก ก็ให้ไปเดินดูแถวสะพานปลา มาอ่างศิลาทั้งทีไม่ไปเดินทักทายเจ้าปูม้าและกุ้งตัวเป็นๆในตลาดก็คงจะน่าเสียดายแย่ ก็วันที่ไปเป็นวันอาทิตย์นี่ครับ คนก็เลยเยอะอย่างที่เห็นแหละครับ ถ้ามองไปไกลๆแทบไม่เห็นพ่อค้าแม่ค้า และสัตว์ทะเลที่รอการตัดสินใจของผู้คนที่มาเลือกซื้อเลยครับ สะพานปลานี่เดิมทีเคยเป็นสะพานที่ชาวประมงนำกุ้งหอยปูปลามาส่งให้กับชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้าที่มารอรับซื้อบางก็จะแลกเปลี่ยนกัน เช่นปลาแลกพริก ตามประสาวิถีชีวิตสมัยก่อนครับ เห็นเรือประมงที่ชาวบ้านนำมาจอดไว้เทียบท่าตลอดข้างสะพานปลา หากลองมโนภาพย้อนกลับไปในอดีตก่อนพ้น สะพานแห่งนี้ก็คงจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบและความสวยงาม ของเรือประมงชาวบ้านที่มาจอดแน่นิ่ง แต่โยกเยกโต้คลื่นทะเลเบาๆ เสมือนหนึ่งเป็นจุดรวมตัวของเรือประมงที่มาสุมหัวกัน เฮฮากับการโต้คลื่นผ่อนคลายให้สบายอารมณ์ ก่อนที่จะเตรียมพร้อมลุยออกทะเลในคืนถัดไปครับ มองดูเวลาเริ่มบ่ายคล้อย ทางออกมาจากสะพานปลา แวะตลาดเก่า 133 ปีอ่างศิลากันหน่อย ตลาดที่นี่มีกลิ่นอายของบ้านเรือน วิถีชีวิตผู้คน ของกินสมัยโบราณให้เราได้สัมผัสด้วย ยังพอมีเวลาเหลือครับ แดดอ่อนตอนบ่ายแก่ เดินตลาดเก่า สูดกลิ่นอายวัฒนธรรมสมัยก่อน ตลาดแห่งนี้ทำให้เราสะกดคำว่าเหนื่อยไม่เป็นเลยครับ เดินชมบ้านเก่าเรือนแก่ของชาวบ้านในสมัยก่อน บางหลังก็ทรุดโทรม จนคนที่นี่เขาต้องทุบใหม่สร้างบ้าน เป็นบ้านอิฐบ้านปูนสลับคลับเคล้ากันไป แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นที่นิยมของแขกที่มาเยี่ยมเยือนอ่างศิลาสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าพลอยเหงาหงอยตามไปด้วย คนในตลาดที่นี่เขาเป็นมิตรนะครับ และดูท่าทางใจดีด้วย เรียกว่าเดินแวะร้านไหนก็เรียกให้ชิมแทบทุกร้านครับ เราซื้อก็เก็บเงินไม่เต็มราคา บอกว่าเอาแค่นี้พอแล้ว พอเดินย้อนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นทำเอาท้องอิ่มโดยไม่รู้ตัวครับ ไม่อยากจะโม้ครับว่าห่อปลาอินทรีเจ้านี้อร่อย จนผมลืมห่อหมกที่ผมว่าอร่อยสุดในกรุงเทพที่เคยกิน เนื้อปลาอินทรีนุ่มละมุนลิ้นแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยแหละครับ ก็เลยสอยห่อหมกจากป้าใจดีเอากลับมากินกับข้าวสวยร้อนๆ คงจะหมดข้าวไปหลายจานนะครับ นี่แหละครับน้ำมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ ความจริงอ่างศิลายังมีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะครับ แต่วันเดียวนี้คงไม่พอที่จะเที่ยวรอบอ่างศิลาชัวร์ครับ สัปดาห์นี้น้ำมือคนไทยทิ้งทริปเมืองครกหินไว้เท่านี้ก่อน ถ้ามีโอกาสจะแวะมาอีกแน่นอน สัปดาห์หน้าน้ำมือคนไทยเรายังคงพาคุณผู้ชมหลงเสน่ห์จังหวัดชลบุรีอยู่ครับ ไปดู1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องสอดสารของชาวพนัสนิคมกันครับ